เจ้า Chevrolet Camaro ปี 1967 โดยรถคันนี้เป็นตัวถัง Z28 สถานะก็ยกเลิกลายผลิตไปแล้วนะครับ โดยมันถูกจัดอยู่ในหมวดของรถ muscle car ซึ่งความจริงโรมันเพียสก็ไม่ได้เต็มใจในการขับรถคันนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะสาเหตุที่เขาขับมันมาจากภารกิจในการช่วยเหลือแฮกเกอร์อย่างแรมซี่ แต่เขาไม่ได้ขับบนพื้นนะครับในจุดเริ่มต้น เขาขับลงจากเครื่องบิน เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าโรมันเพียสเป็นโรคหวาดกลัวความสูง ซึ่งกว่าที่โรมันเพียสจะใช้รถ Chevrolet Camaro ปี 1967 ลงมาจากเครื่องบินได้ ก็ต้องใช้เวลาอยู่พักหนึ่ง และคนที่กดให้รถของโรมันเพียสลงมาจากเครื่องบินก็คือเทส ทั้งที่ตัวเองเป็นคนวางแผน แต่กลับทำไม่ได้ซะอย่างนั้น และก็อย่างที่เราเห็นในหนังนะครับ มีเพียงแค่โรมันเพียสคนเดียวเท่านั้น ที่ร่มชูชีพ ลงไม่ตรงจุด และเจ้า Chevrolet Camaro ปี 1967 ในการถ่ายทำ Fast and Furious ในภาค 7 มีด้วยกัน 5 คันด้วยกัน แต่มีคันเดียวที่เป็นรถฮีโร่นะครับ รถที่เหลือเป็นการทำขึ้นมาทั้งหมด